ชาวลัคนาราศีธนูสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาคุยกันถึงปรากฏการณ์สำคัญทางโหราศาสตร์ ที่ดาวเสาร์โคจรยกย้ายจากราศีกุมไปสถิตณราศีมีนในวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 เวลา 1:56 น.และจะอยู่ถึงวันที่ 23 สิงหาคม เท่ากับส่งผลต่อชีวิตของท่านไปประมาณ 3 เดือนค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักดาวเสาร์สักนิดนะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์ธาตุไฟ โคจรทวนเข็มนาฬิกา อัตราการโคจรปกติ 2 ปีครึ่งต่อ 1 ราศี เป็นดาวเกษตรเจ้าของราศีมังกร ปรัชญาทางโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่า โทษทุกข์ให้ทายเสาร์ เพราะดาวเสาร์มักจะนำมาซึ่งความเคร่งครัด ความกดดัน ความล่าช้า และการทดสอบในชีวิต แต่ดาวเสาร์ก็มีด้านบวกมากมายนะคะ เป็นดาวแห่งความอดทน ความรับผิดชอบ วินัย และความละเอียดรอบคอบ เมื่อผ่านการทดสอบจากดาวเสาร์จะได้รับผลตอบแทนที่มั่นคงและยั่งยืนค่ะ การเสริมพลังด้านบวกและบรรเทาผลกระทบด้านลบจากดาวเสาร์วิธีหนึ่งคือการบูชาพระพุทธรูปประจำดาวเสาร์คือพระพุทธรูปปางนาคปรก ซึ่งแสดงถึงตอนที่พระพุทธเจ้าประทับนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ริมแม่น้ำเนรัญชรา และพญานาคชื่อมุจลินได้แผ่พังพานปกป้องพระองค์จากพายุฝนที่ตกหนัก การบูชาพระพุทธรูปปางนาคปรกด้วยจิตที่บริสุทธิ์มีความเคารพและปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าควบคู่ไปด้วย จะส่งผลให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข แคล้วคลาดปลอดภัย เสริมโชคลาภและทำให้การงานก้าวหน้าค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู วันที่ 19 พฤษภาคม 2568 นี้ ดาวเสาร์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมีน อันเป็นเรือนพันธุของท่าน และจะอยู่ถึงวันที่ 23 สิงหาคม คืออยู่ประมาณ 3 เดือนนะคะ โดยภาพรวมฉัตรขอเรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับเปลี่ยนบ้านและครอบครัวค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับบ้านหรือที่อยู่อาศัย อาจจะย้ายบ้านหรือปรับปรุงบ้าน ความสัมพันธ์กับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้อาวุโสในครอบครัวดูจะมีความตึงเครียดหรือต้องรับผิดชอบมากขึ้น ท่านอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเมื่ออยู่บ้าน หรือว่าบ้านไม่ได้ทำให้ท่านรู้สึกสบายใจเหมือนเดิม บางท่านก็อาจจะต้องเผชิญกับปัญหาหรือเรื่องราวในอดีตที่เกี่ยวกับครอบครัว อารมณ์ความรู้สึกก็จะเป็นแนว เก็บกดหรือว่ารู้สึกหนักอึ้ง หรือบางท่านก็อาจจะไปถึงขั้นว่ารู้สึกว่าถูกกดขี่นะคะ หรือบางท่านก็มีภาระในการดูแลทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์ของครอบครัวค่ะ ถ้ามองในด้านบวกนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างความมั่นคงทางจิตใจจากภายใน รวมทั้งเป็นช่วงเวลาสำคัญในการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับครอบครัวและตนเองค่ะ ทีนี้เรามาลงลึกในเรื่องความสัมพันธ์ของเรือนภพนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูการที่ดาวเสาร์โคจรยกย้ายเข้ามาในเรือนพันธุ อาจารย์พัฒนาใช้คำว่าเงินจะหมดไปกับญาติพี่น้องหรือบ้านที่อยู่อาศัยและยวดยานพาหนะ หรือได้รับผลประโยชน์บ้านที่ดินจากพ่อแม่ จะมีของกินอยู่ติดบ้านเสมอ ให้ความสำคัญกับอาหารการกินเป็นพิเศษ ฉัดขอขยายความค่ะ ในด้านภาระทางการเงินกับครอบครัว ท่านมีเกณฑ์รับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือญาติพี่น้องที่กำลังลำบาก การซ่อมแซมบ้านเรือน หรือการลงทุนซื้อยานพาหนะเพื่อความสะดวกของสมาชิกในครอบครัว ในด้านมรดกและทรัพย์สินท่านมีโอกาสได้รับมรดก หรือการสนับสนุนจากพ่อแม่อย่างเช่นได้ที่ดินบ้านหรือว่าเงินก้อนเพื่อนำไปลงทุนค่ะ ในด้านความสำคัญของอาหารนะคะ ท่านจะให้ความสำคัญกับการมีอาหารดีๆเอาไว้รับประทานในบ้าน มีการสะสมของกินหรือวัตถุดิบคุณภาพดีไว้เสมอ บ้านกลายเป็นศูนย์กลางของความสุขและความอุดมสมบูรณ์ ชอบเชิญเพื่อนฝูงมาทานอาหารที่บ้าน และให้ความสำคัญกับคุณภาพของอาหารเป็นพิเศษค่ะ ยกตัวอย่างเหตุการณ์นะคะ ท่านเป็นชาวลัคนาราศีธนูผู้ทำงานหนักและมีเงินเก็บพอสมควรค่ะ ทีนี้จังหวะที่ดาวเสาร์จรเข้าสู่เรือนพันธุ น้องชายของท่านประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักจากธุรกิจที่ล้มเหลว ท่านก็ตัดสินใจช่วยเหลือโดยการชำระหนี้บางส่วน แล้วก็ให้น้องชายมาพักอาศัยในบ้านของท่านชั่วคราวนะคะ คือ เงินเก็บลดลงอย่างมากล่ะค่ะ แต่ว่าท่านรู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือน้องในยามยากนะคะ นอกจากนี้ท่านก็ตัดสินใจซื้อรถยนต์คันใหม่เพื่อความสะดวกในการเดินทางของครอบครัว และในช่วงเวลาเดียวกันท่านก็เริ่มซื้อวัตถุดิบ ซื้ออาหารคุณภาพดีมาเก็บไว้ที่บ้าน แล้วก็สนุกกับการทำอาหารให้ทุกคนได้ทานกันนะคะ คือท่านบอกว่าการเห็นคนในครอบครัวมีความสุขกับอาหารที่ผมทำเนี่ย โอ้ มันมีค่ามากกว่าเงินในบัญชีที่หายไปค่ะ หรือตัวอย่างเหตุการณ์ที่2ค่ะ ท่านเป็นชาวลัคนาราศีธนูที่กำลังวางแผนซื้อบ้าน แต่ก็ยังมีเงินไม่เพียงพอนะคะ ทีนี้พอดาวเสาร์จรเข้าสู่เรือนพันธุ คุณพ่อของท่านก็ยกที่ดินแปลงหนึ่งให้เป็นมรดกล่วงหน้า ท่านก็ตัดสินใจเอาที่ดินเนี่ยไปขอสินเชื่อนะคะ ไปดีลกับแบงก์ ในระหว่างการก่อสร้างเนี่ยท่านก็ให้ความสำคัญกับการออกแบบห้องครัวเป็นพิเศษค่ะ ทีนี้พอบ้านสร้างเสร็จนะคะ ท่านก็ใช้เวลาวันหยุดไปกับการทำอาหาร แล้วก็เชิญครอบครัวมารับประทานอาหารด้วยกัน บ้านของท่านก็กลายเป็นจุดนัดพบของญาติพี่น้องนะคะ ท่านมีความสุขที่ได้เห็นทุกคนอิ่มท้อง แล้วก็มีความสุขในบ้านหลังใหม่นะคะ สิ่งที่ทำให้บ้านเป็นบ้านไม่ใช่ตัวอาคาร แต่เป็นความอบอุ่นและอาหารอร่อยๆที่ท่านมอบให้กับผู้คนค่ะ หรือเหตุการณ์ที่3นะคะ ท่านเป็นชาวลัคนาราศีธนูผู้ทุ่มเทให้กับการทำงานจนแทบไม่มีเวลาให้ครอบครัวค่ะ ทีนี้จังหวะดาวเสาร์จรมาสู่เรือนพันธุ ท่านก็เกิดประสบปัญหาสุขภาพนิดนึงก็ทำให้ต้องพักงานแล้วก็ต้องอยู่บ้านช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ซึ่งจังหวะนี้ท่านก็เริ่มสังเกตเห็นว่าเอ๊ะบ้านเรานี่มีแค่อาหารสำเร็จรูปเนาะ ไม่ได้มีอาหารอื่นๆ ท่านก็เลยตัดสินใจปรับเปลี่ยนบ้านให้น่าอยู่มากขึ้น ท่านก็เริ่มเรียนรู้การทำอาหารนะคะ การคัดสรรวัตถุดิบต่างๆ และท่านก็เชิญคุณพ่อคุณแม่เชิญญาติๆมาทานอาหารที่บ้านนะคะ ท่านได้พบว่าการใช้เวลาร่วมกันผ่านมื้ออาหารคือความสุขที่แท้จริง คือถึงแม้ว่าจะต้องใช้เงินไปกับการปรับปรุงบ้านหรือว่าการซื้อวัตถุดิบราคาแพง แต่ท่านก็รู้สึกว่าคุ้มค่า เพราะว่าได้กลับมาเชื่อมต่อกับครอบครัวอีกครั้งค่ะ ดังนั้นคำแนะนำสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้นะคะ ขอให้ท่านวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ จัดสรรงบประมาณสำหรับครอบครัวและที่อยู่อาศัยให้ชัดเจน เตรียมเงินสำรองสำหรับเหตุฉุกเฉิน เพื่อรักษาความมั่นคงทางการเงินของท่านเองนะคะ ช่วยเหลือครอบครัวอย่างสมดุล แล้วก็อาจจะพิจารณาให้ความช่วยเหลือในรูปแบบอื่นนอกจากเงิน เช่น ท่านอาจจะให้ความช่วยเหลือในเรื่องของเวลา ความรู้หรือทักษะที่ท่านมี แล้วก็สร้างบรรยากาศอบอุ่นในบ้านนะคะ ใช้บ้านใช้อาหารเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์กับครอบครัว และสร้างความทรงจำที่มีค่าร่วมกันค่ะ และถ้าเราพิจารณาลึกไปอีกถึงความสัมพันธ์ระหว่างดาวเสาร์กับดาวที่ตั้งรับ เช่นท่านมีดาวอาทิตย์เป็นดาวตั้งรับ ดาวเสาร์กับดาวอาทิตย์เป็นคู่ธาตุไฟ ทำให้เสียทรัพย์ป่วยไข้ ดาวเสาร์กับดาวจันทร์เป็นคู่พลัดพราก เจ็บป่วยพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ดาวเสาร์กับดาวอังคาร คู่อุบัติเหตุเสียทรัพย์ ดาวเสาร์กับดาวพุธเป็นคู่สมพลให้กำลังด้านการพูดการเจรจา ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีเป็นคู่เปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงระวังสุขภาพ ดาวเสาร์กับดาวศุกร์เป็นคู่ศัตรู คู่ขัดเงิน ขัดผัว ขัดเมีย ขอฝากให้ระวังเรื่องโจรกรรมด้วยนะคะ ดาวเสาร์กับดาวเสาร์เป็นความเจ็บป่วยการย้ายที่อยู่ ดาวเสาร์กับพระราหูเป็นคู่มิตรคู่นักเลง มีลาภเจอเพื่อนที่สนับสนุนกัน ดาวเสาร์กับดาวพระเกตุเป็นคู่วิตกจริต กังวล แต่ก็มีความอดทน มีความมานะพยายาม ดาวเสาร์กับดาวมฤตยูเป็นคู่ทุกข์วิบัติฉับพลัน เป็นคู่ซ้อนปัญหา ทั้งนี้ทั้งหมดนี้เป็นการพยากรณ์เบื้องต้นตามอิทธิพลของดาวเสาร์ การดูดวงเฉพาะบุคคลต้องพิจารณาปัจจัยอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ ก่อนจากกันหากท่านมีความตั้งใจอยากทำบุญที่สอดคล้องกับดาวเสาร์ ท่านสามารถทำบุญกับผู้วายชน ผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งหากท่านมีผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุอยู่ในความดูแลนะคะ ในฐานะที่ฉัตรมีประสบการณ์ สบู่อาบน้ำและแชมพูที่ไม่ต้องล้างออก รวมทั้งผ้าอ้อมผู้ใหญ่ จะเป็นการแสดงความรักความห่วงใย ทำให้ชีวิตของผู้รับ ผู้ให้และผู้ดูแล สะดวกสบาย เบาใจ เบาแรงขึ้นเยอะเลยค่ะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอฝากค่ะว่า ดาวเสาร์จรคือบททดสอบที่มาพร้อมกับรางวัลอันล้ำค่า เมื่อผ่านพ้นไปท่านจะได้รับผลตอบแทนที่มั่นคงและยั่งยืน ดาวเสาร์ไม่มอบความสำเร็จผ่านทางลัด แต่สอนให้เราเข้าใจว่าคุณค่าที่แท้จริงมาจากความอดทนและความรับผิดชอบ ฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านได้รับพลังอันมั่นคงจากดาวเสาร์และนำความสำเร็จที่ยั่งยืนมาสู่ชีวิตของท่านและครอบครัวนะคะ และหากท่านสนใจดูดวงส่วนตัว ดูฤกษ์หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สนใจเรียนฤกษ์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ